เปิด พุ่งเป็นฝอยเลยนะครับ แรงแรงจริงๆนะครับ สวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์มาแล้วครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับมาดูปั้มน้ำที่เราเคยติดตั้งให้คุณยายแล้วนะครับ โดยการใช้แผงหนึ่งแผงแผงเป็นแผงมือสองนะครับ แผงมือสองแผงนี้นะครับ แผงแผงอะมอฟัสผมก็ยังไม่ได้เอาขึ้นเลย แผงมือสองเนี่ย แผงนี้ เป็นแผง <coughs> สามร้อยวัตต์หรือเปล่าก็ไม่รู้ เออเขาปิดไว้นะครับเขาปิดไว้เนี่ย ไม่เป็นไร เดาๆไว้น่าจะสองร้อยกว่านี่แหละ อ่าไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้ผมจะเอาผมจะทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับว่า แผงหนึ่งแผงนะครับแผงหนึ่งแผง ใช้กับปั้มน้ำสามร้อยเจ็ดสิบห้าวัตต์ของผมนะครับ ที่ผมเอาไว้อยู่ข้างล่างนู้นนะครับ มันจะมีความแรงขนาดไหนนะครับแล้วก็จะเอาสองแผง มาขนานกันให้เพื่อนๆดูนะครับว่า เพราะว่าที่ผมจะทำสองแผงผมมี แนวคิดอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าผมจะทำเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอุบไว้ก่อนนะครับแล้วผมจะทำให้เพื่อนๆดู ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์ติชมด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำ แผง แผงกับปั๊มตัวนี้นะครับ เดี๋ยวทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้คือผมติดตั้งปั๊มเรียบร้อยนะครับถอดปั๊มออกจากสาย ท่อ พี อี สายนี้นะครับ แล้วผมจะไปเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่คือผมจะทดสอบหนึ่งแผงนะครับ หนึ่งแผงในเวลาเที่ยงครึ่งนะครับ ตอนนี้คือเวลาเที่ยงครึ่ง อ่าผมก็ทำสวิตช์ไว้ตรงนี้นะครับ ยกขึ้นมานิดนึง เนี่ยสวิตช์ผมก็ทำแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เปิด อ่า น้ำ น้ำเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ นี่คือจากแผงหนึ่งแผงนะครับ แผงนี้หนึ่ง ตอนนี้คือที่เพื่อนๆเห็นก็คือเราต่อหนึ่งแผงนะครับ หนึ่งแผงสองร้อย สามร้อยวัตต์นะครับ แผงนี้สามร้อยวัตต์ แล้วก็ตัวนี้สามร้อยเจ็ดสิบห้าวัตต์นะครับ ท่อสองนิ้ว ลดมาเป็นนิ้วครึ่ง แล้วลดตัวที่พุ่งนะครับ ก็คือ หนึ่งนิ้วนะครับ เพื่อให้ต่อเข้ากับท่อ พี อี ของเรา แล้วก็เข้ากับระบบได้เลยนะครับ อ้าวเด็กๆมาแล้ว ตอนนี้ผมต่อไอ้ขนานเสร็จแล้วนะครับ คือจะเห็นว่าแผง แผงสองแผงแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ อากาศร้อนมากนะครับ ส่วนมากมือถือมันจะ มันจะล็อก น้ำ แรงมากนะครับ แรง แรงจริงๆ ครับ นะครับ ผมก็มีตัวต่อขนานนะครับ ตัวต่อขนานมาสองตัว บวกลบนะครับ บวกลบ แล้วก็ บวกบวกลบลบนะครับ ขนาน ก็คือขนานกันไปเลย สองแผ่น ดูระดับน้ำนะครับ ดูน้ำ พุ่งเป็นฝอยเลยนะครับ แรง แรงจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะบังนิดๆนะครับ บังนิดๆ ลงบัง อันนี้คือบัง บังหนึ่งแผ่นนะครับ บังหนึ่งแผง อ่ะ น้ำลดลงนะครับ นี่คือบังหนึ่งแผงเลย ถ้าผมหยุดบังนะครับ ขึ้นนะครับ โอ้ แรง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  ถือว่าใช้ได้นะครับ <coughs> สองแผง เดี๋ยวผมจะทดลองยังไง เดี๋ยว ติดตามช่องของผมไว้นะครับ ว่า ผมจะใช้สองแผงแล้วผมจะ ทำการทดลองยังไงนะครับ น้ำกระจุยกระจายมากนะครับ พุ่ง พุ่งแรงกว่าเดิมนะครับ พุ่งแรงกว่าเดิมเยอะนะครับ เดี๋ยวให้ดูเต็มๆนะครับ สองแผงสามร้อยสามสิบวัตต์นะครับกับสามร้อยแล้วก็ ขนานกันนะครับขนานกันแล้วก็ใช้กับ ปั้มน้ำสอง สามร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับ น้ำพุ่งแรงมากนะครับ คือหนึ่ง หนึ่งแผงก็พุ่งแรงในระดับหนึ่งแต่ อันนี้คือสองแผงนะครับขนานกัน ทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะว่า ผมจะทดสอบอีกก็คือมีโปรเจกต์ก็คือเอาสองแผงนี้นะครับ แล้วจะทำ ทำตามโปรเจกต์ผมว่ามันจะผ่านไหมนะครับ เดี๋ยว รอติดตามนะครับว่าผมมีอะไรจะ ทำให้ เพื่อนๆดูนะครับว่า อันนี้คือสองแผงนะครับ เปรียบเทียบกับหนึ่ง